วันนี้จะเป็น vlog ไปเรื่อยไปเปื่อยนะคะ เราจะไปเดินเล่นที่ป่าชายเลนของชลบุรีนะ ไปเดินเล่นออกกำลังกายกันเถอะ
ไปกัน
มันทั้งหมดเท่าไหร่นะ
สองพันสามร้อยเมตร
ใช่ป่ะ <laughs> น้ำโปรตีน มาตอนที่ห้า
น้ำครึ่ง
ตอนนี้แดด แดดแรงมากเลย รอบนี้เราต้องเดินให้มันครบนะ เข้าใจไหม ไป
เข้าใจไหมถามเขา
เข้าใจไหม
<laughs>
ครั้งที่แล้วมาไม่ครบ แต่ว่าวันนั้นมาสู้แดดไม่ไหว ถึงนู้นเลยนะจ๊ะ เราจะเดินรอบเลยคราวนี้เราจะเดินให้ครบ ครั้งที่แล้วมาเราเดินไม่ครบ เราเดินไปอีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่าฝั่งนู้นมันร้อนมาก รู้สึกยังไงบ้างคะ โอ๊ยตายแล้ว แมว
อ่า
ฮะ
ยีต้าทำไมอ่ะ
แดด แดดส่อง ว่าเปลี่ยนบางเดือน พูดทำเอง เอาเอ๊ะ เราจะเป็นหมูที่แข็งแรง ฝั่งนี้สวยเพราะว่าเขาเดินมามันเลยสวย เธอเคยเคยเดินไป ไปเที่ยว ป่าชายเลนอ่าวคุ้งกระเบนไหมที่จันทบุรี
เคยไป
ตอนไหน
<chuckles> โอ๊ยน่าจะสิบปีขึ้น <chuckles>
ตอนเด็กน้อยใช่ปะ
เออตอนเรียน
เพราะตอนเด็กๆอะยังไงอะทุกคนที่อยู่ที่นั่นอะ ต้องได้ไป
ใช่เพราะว่าโดดเรียนไปเที่ยว
ว้าย แรงมากคุณพี่
<chuckles>
ตอนนี้ตอนนี้เหมือนว่ามันมีอะไรนะเห็นเขาไปพายเรือคายักกันนะ
เออมีพายเรือคายักมี อะไร ชมนกเหรอ แต่ว่าน้ำมันขึ้นแล้วมันสวยมาก เมื่อก่อนมันไม่สวยขนาดนี้ มันมีจุดที่น้ำขึ้นแล้วก็พายเรือเล่นอ่ะสวยดี
แต่เขาอะ อยากไปพายเรือคายักเรือคายักเคยไปพายแล้วตอนเรียนมัธยม แต่ก็นานมาแล้ว แต่ก็อยากไปอีกเดี๋ยวกลับบ้านรอบหน้าเราจะไปพายเรือคายักกันดีกว่า
ต้องดูน้ำขึ้นน้ำลง <chuckles>
เออว่ะต้องถามแม่ก่อนน้ำขึ้นน้ำลงเมื่อไหร่ ตอนนี้เราก็อยู่ชลบุรีเราก็มาเที่ยวที่นี่ ใช่ไหมคะ มาทีไรน้ำลงทุกทีเลยมีแต่โคลนเลน มันใช่สิก็มันห้อยหัวมันคือค้างคาวหรือเปล่า
พูดตรงนู้นน่ะเยอะดำ
แม่ไก่แจ้ เฮ้ยมันน่ากลัวเนาะมันมันเยอะเกินอะ
ไม่น่าน้องก็น่ารักอยู่นะ
หน้ามันหนู ให้เราเดินมาจะถึง เส้นทางสู่ ปากอ่าว ทะเลอันไกลโพ้น <laughs> จะถึงแล้วนะจ๊ะ เนี่ยเขาก็เอาฝัก ไอ้พวกนี้ไปปลูก
บางทีมันหล่นเนี่ยมันก็ขึ้นอีกนะ
ใช่ นกกระยาง น้ำแห้งไปหมดแล้ว ว้าว น้องๆ นี่เราเดินมาวน ครบหมดแล้ว พอถึงสะพานอันนี้เราก็จะสิ้นสุดแล้วนะครับ อุ้ยนก นกกระยางขาดำ นกกระยางหรือนกกระเรียนอ่ะ เอ้า
แยกไม่ออก
มีเฉย นู่นเจอแน่ เจอปลาตีนแน่ เย่เราเดินมาสุดทางแล้ว
ยัง
อ้าว
หน่อยหนึ่ง
เอ้ยนิดเดียวก็สุดแล้ว เราปิดคลิปไปเลยละกัน น่าจะได้แคลอรี่ เบิร์นไปนิดหน่อย
หิวข้าวมาก
หิวข้าว กลับไปกินสลัดเพื่อสุขภาพกันดีกว่า มีสะพานลิงนิดหน่อย แต่ว่าเราจะไม่เดินนะ เราจะไปละ ทางลงเรือหรือเปล่า เราจะกลับกันทางนู้นละเขาเหนื่อยแล้วก็ไม่ไหวแล้ว
เพราะว่ามันต้นไม้บังแดดเราก็หายไปแล้ว
อุ้ย ออนแอดเหรอ
มันไม่ตึงมันไม่เหมือนที่อื่นอ่ะ
อันนี้ไปแล้วถ้าสมมุติว่าน้ำมันขึ้นมามันก็จะเห็นปะ
อ่าไม่เห็นน้ำ
เฮ้ยมันเห็นปลาตีนเลยอะว่ามันกำลังกินเฮ้ยมันกินปลาตีนเธอทำปากเหมือนปลาตีนดิ <laughs> ดันที่หน้าปากเราก็จะเจอแต่เรายังไม่เจอปูกล้ามดาบเลยเพราะว่าปลาตีนกินไปหมดแล้วเราเล่น